มื้อนี้มาเฮ็ดด้ามปลัดขิกน้อย สำหรับแทงรูบั้งไฟ ขนาดความยาว 3 นิ้ว โดยทำมาจากแหนงเสียวเด้นี่ นี่ตัวนี้เป็นแหนงเสียว นี่ แต่ไปตัดมาเฮ็ดไม้ล้างบั้งไฟ ปรากฏว่ามันหักกันนะ ขี้คร้านเหลาไม้ไผ่ก็เลยไปเอาแหนงเสียวมา พอดีเห็นมันกลมดีอะนะ มันกลมแล้วก็เนื้อขาว ก็เลยเอาลองมาเหลาเบิ่ง ปรากฏว่ามันก็ใส่ได้อยู่ ถ้าไม้น้อย ตัวนี้มันขนาด2 เซน นี่ ประมาณ 2 เซน มันก็สิได้ด้ามน้อยแน่ มันก็สิได้ประมาณนี้นะ ด้ามน้อย ด้ามน้อยก็เหมาะสำหรับไม้น้อย เหล็กน้อย นี่ เหล็กขนาดนี้นะ เหล็กขนาดนี้ ตัวนี้ตัวสีขาวนี่คือสแตนเลส นี่ ตัวนี้เป็นสแตนเลส สำหรับผู้ใดที่จะเฮ็ดหรือว่าอยากจะมีไว้ในครอบครอง ก็แนะนำให้ไปหาสแตนเลส ไปหาซื้อเอาอยู่ร้าน นี่ เป็นลวด หรือว่าซื้อตัวใหญ่มาเจียเอาก็ได้ ข้อดีของมันคือมันจะบ่ค่อยเป็นสนิม สำหรับลวดสแตนเลส ข้อเสีย ก็คือมันอาจสิเขาสิบ่ขายให้บ่จักซื้อหน่อย <laughs> แต่ตัวนี้คือสีรถมอเตอร์ไซค์นี่ ตัวนี้เป็นสีรถมอเตอร์ไซค์ซื้อแล้วก็มาเจียเอา ข้อดีมันก็สิหาง่ายถูกแน่ แต่ข้อเสียมันหลังจากเฮาเซาเฮ็ดบั้งไฟแล้วนี่ มันจะขึ้นสนิม นี่ มันจะขึ้นสนิม มันจะกัดนะ กัดเหล็กกัดหยัง แม่นเฮาขัดลงน้ำมันไว้ ถ้าเฮาบ่ได้เบิ่งอยู่ตลอดนี่ นี่อันสนิมจะกินนะ นี่คือลักษณะสนิมกินนะ นี่คือข้อเสียมัน แต่ว่าถ้าใช้อยู่ตลอดก็บ่เป็นหยัง ถ้าเล่นอยู่ประจำก็บ่เป็นหยังนะ แต่ว่ามันก็เป็นสนิม ตัวนี้บ่เป็นสนิม บ่ฮู้ว่าขนาดก็สิประมาณมิลหนึ่งนี่บ่นี่ ประมาณมิลหนึ่งนะ ส่ำกันกับไม้จิ้มแข้วนะนี่ สูสีใหญ่กว่าไม้จิ้มแข้วนิดหนึ่ง ซึ่งมันจะใส่กันได้กับรุ่นนี้พอดีเลยนี่ นี่ มันจะใส่กันได้กับรุ่นนี้พอดี รุ่นนี้ใช้สำหรับแทงบั้งไฟ เฮ็ดไว้สำหรับแทงบั้งไฟขนาด 3 นิ้วของมือใหม่หัดเฮ็ด สำหรับคนที่หัดเฮ็ดทีแรกเด็กน้อยหัดเฮ็ดนะ แนะนำให้เฮ็ดขนาดความยาวประมาณ 3 นิ้ว บั้งไฟเด้อล่ะ บ่แม่นเฮ็ดตัวนี้ ตัวนี้ก็สิเฮ็ดง่ายๆหนึ่ง นี่ ที่แรกว่าสิเฮ็ดขายอยู่อันละ 100 <laughs> ย่านบ่มีผู้ซื้อ เฮ็ดตัวหนึ่งก็บ่ค่อยเห็นหุงตัวนี้เฮ็ดคราวเดียวเด้นี่ มันเป็นไม้แห้งอะนะ นี่ก็คือไม้ตัวนี้ละเป็นไม้ล้างบั้งไฟท่อสองพอดี มันหักก่อนที่เอาไปล้าง ก็เลยเห็นมันกลมดีก็เลยมาเหลาลองเบิ่ง เหลาบางหันประมาณ20นาทีก็แล้วล่ะ ขัดกระดาษทรายให้ดี แต่ว่ามันจะใส่ดอกสวรรค์3 มิลนี่ แทงบ่ได้เพราะว่าปากมันอาจสิแตกนะมันต้องใส่ประมาณ2 มิล นี่ คันสิแทงก็ต้อง ระมัดระวังจักหน่อยมันสิแตก หูมันสิหน่อยนะ เพราะว่าดาบมันหน่อยมันเหมาะสำหรับประมาณ2 มิลนะมั้งประมาณรุ่นนี่ ดอกสวรรค์ก็ต้องรุ่นนี้นะแทงจังสิได้รุ่นนี้มันใหญ่ ถ้าเฮาใส่ดอกใหญ่แทงมันก็สิแตกช่วงปลายมันนี่ ใส่ประมาณ2 มิล ประมาณดอกซ้ำนี่แทงได้อยู่ สำหรับตัวนี้ก็เป็นแหนงเสียวคือกัน ตัวนี้เป็นแหนงเสียวคือกัน นี่ล่ะตัวที่เฮ็ดอยู่ในคลิปอันเฮ็ดหัวปลัดขิกเฮ็ดด้ามแท่งบั้งไฟน้อยหัวปลัดขิกลองพิมพ์เข้าไปเบิ่ง ผู้ใดสิค้นหาตัวนี้ใส่แหนงเสียวเฮ็ดคือกัน แหนงเสียวแบบนี้แต่ว่ามันเป็นตอน เฮ็ดใหม่ๆน่ะนะมันเป็นแหนงเสียวสดนี่ ก็จะเป็นสีเหลืองเฮ็ดแล้วก็ขัดกระดาษทรายแล้วก็ ชุบยูนิเทนเลยมันก็เลยเป็นสีเหลืองตัวนี้คือเฮ็ดสดนะเป็นงาสดๆมัน ก็สิคือ หัวเจ้าของเจ้าของในจักหน่อย <laughs> ผู้ใดอยากเฮ็ดก็ลองเบิ่งมันมีอันคลิปสอนอยู่ ในการวิธีเฮ็ดด้ามหัวปลัดขิกนะ เฮ็ดเอา อยากได้หัวใหญ่หัวบานหัวเวอร์ก็เฮ็ดเอานะ เป็นลักษณะแบบนี้ ตัวนี้เป็นแหนงเสียวแห้งตัวนี้เป็นแหนงเสียวสด ตัวนี้สีงาใหญ่ในจักหน่อยประมาณ 3-4 มิลอ้วน 3-4 เซน นี่ เป็นงาสด เฮ็ดคือกันลักษณะสันฐาน แบบเดียวกันเลย เฮ็ดไว้แท่งก็ดีเป็นเอกลักษณ์จอมยุทธต้องมีกระบี่เด้ สร้างบั้งไฟก็ต้องมีเหล็กแท่งคันสูตรนี้ได้ล่ะ นี่ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้จะเฮ็ดง่ายถ้าเราไม่ให้เป็นลักษณะแบบนี้จะเฮ็ดง่ายนี่ เราให้เป็นแบบนี้มันมีคลิปสอนอยู่ เฮ็ดเป็นกะ เฮ็ดไว้แท่งคือกัน เฮ็ดไว้ทะเลนเฮานั่นละอย่างน้อยๆถือไปก็มาดอย่างน้อยๆก็เป็นคืออาจารย์สร้าง เฮ็ดไว้มีได้หลายรุ่น แต่ว่าเฮ็ดแล้วก็ไผอยากได้อันนี้ก็ไปแท่งเอา ไปซื้อเอามานะตัวนี้เหมาะสำหรับ แท่งซุ่มขี้มือที่มันบ่แห้ง ขี้มือซุ่มตำแล้วบ่ค่อยแห้งแท่งรุ่นนี้เฮ็ดสิยาวๆจักหน่อยประมาณ 3-4 5 เซน เห็นว่ามันจะอยู่เห็นว่า ถ้าเปรียบเทียบใส่รุ่นนี้มันก็สิเข้ากันได้พอดีนะนี่ มันก็สิน้อยๆพอดี ประมาณรุ่นนี้ วิธีแทงก็ใส่สว่านแทงเอา ใส่สว่าน ไปลองเฮ็ดเบิ่ง คลิปนี้มารีวิว เฮ็ดแล้วพอดีเห็นมันถิ่มอยู่ก็เลยมาเหลาเล่นกันนะว่าซั่น เหลาแล้วถ่ายให้พี่น้องเบิ่งกันนะ นี่ล่ะวิธีเฮ็ดง่ายๆ เฮ็ดง่ายๆ อยากให้มันคือของเจ้าของเป็นเอกลักษณ์ ให้เบิ่งหัวเจ้าของ เบิ่งของเจ้าของไปนำ หัวบาน หัวเวอร์ หัวสวย หัวแหลม หัวใหญ่ หัวน้อย หัวสั้น หัวยาว เอียงซ้าย เอียงขวา แล้วแต่ สิฝังมุกก็ได้ <laughs> นี่คือด้ามพร้านี่ฝังมุกเด้นี่ นี่ด้ามพร้านี่ก็ฝังมุกคือกัน ก็เฮ็ดเอาเองคือกันนี่ ผู้ใดมาเห็นก็อยากได้อยู่ โอ้ย เฮ็ดจั่งใดล่ะ มันมีอันเดียวหนึ่งว่าซั่น <laughs> ด้ามพร้าฝังมุก นี่ล่ะเฮ็ดเอา ผู้ใดอยากได้ เฮ็ดเอา ที่แรกว่าสิเฮ็ดขายอยู่ ย้านบ่มีผู้ซื้อ <laughs> คลิปนี้สั้นๆ ทำมาจากแหนงเสียวที่แหนงเสียวธรรมดาเนี่ยล่ะ เพราะว่าบ่ต้องไปผ่าไปหยัง บ่ต้องเข้าเลื่อยเข้าหยังอะนะ มันกลมอยู่แล้วสัณฐาน ง่าไม้หยังก็ได้ เฮ็ดได้หมด แต่ว่าให้มันแห้งอะนะ เอาไว้มันแห้ง ถ้าเราเอาง่าเป็นมาเฮ็ดนี่มันสิแตก แตกช่วงหัวมัน นี่แหละก็เฮ็ดแล้วก็เป็นลักษณะนี่แหละ เฮ็ดง่ายๆ เพราะว่ามีสัณฐานกลมอยู่แล้วนะ เอา คลิปนี้ละสั้นๆ พี่น้อง ด้ามปลัดขิก เหล็กแทงรู จากนี่แหละ มันก็อยู่ประมาณนี้ล่ะ นี่แหละ ก็ไม้ท่อนนี่ล่ะที่เฮ็ดนี่ ดำๆ นี่ ตัดเอาค่อยเหลาค่อยหยังไป ของก็เป็นช่างแหนงหน่อย <laughs> ช่างหมดซุแนว <laughs>